สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Guy Hang out นะฮะ นี่น่าจะเป็นคลิปแรกตั้งแต่เริ่มมีสถานการณ์โควิด แล้วก็กลับมาอยู่ที่อีสานนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ผมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับพ่อนะฮะ ก็พอดีมาทำเถียงนาไว้ แล้วทีนี้ก็เลยทำเมนูอาหารกันกินเล่นนะฮะ พอดีวันนี้มีเมนูต้มป่า <laughs> ต้มป่าปลานะฮะ อันนี้อยู่กับพ่อครับผม อยู่อีสานเด้อ ตอนนี้
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
มันจ่อย
หูด
แต่ว่าปลาธรรมชาติหรอวะ
สายหูด
ไม่ได้ปลาเลี้ยงนะปลามาจากเขื่อนนี่แต่ว่าโอเคอยู่ได้
คลองแท้คักขนาดเลย
ย้อนลงเถียง
อันนี้คลิปนี้ <laughs> บ่มีตัดต่อครับผม อันนี้สดๆเลย <laughs> อันนี้
เจริญอาหารเจริญอาหาร
อันนี้เจริญอาหาร
แต่ว่าไม่ใช่เป็นการโฆษณาเนาะอันนี้เนาะอันนี้ล่ะแนวเจริญอาหารจะได้ มันต้องมี
แต่ถ้าว่าเป็นผู้สนับสนุนได้ก็จะดีมากนะผมสองสาว <laughs> กินมาเป็นหา10 ปีแล้วบ่
อย่ามัน อันนี้ไม่เชิญชวนใครนะ
แก้วไทยบ้าน
อย่าไปสนใจมันตัวนี้
อันนี้เราเรียกขอเรียกว่าน้ำมันรำข้าวแล้วกัน
อย่าไปสนใจมันนี่ทีเด็ดของงานนี้เลยหัวปรากฏว่าเลยนะ น้องๆปลาคังเนี่ยหากินยากโอ้
<laughs> อันนี้สดแห้ง <laughs> มันมีตัดต่อด้วยนี่
กั้งปรากฏแทงเหงือกปรากฏว่ากั้งแทงเหงือกอย่ามันดอกบ้านนอกบ้านนาอย่างนี้
อันนี้ในอนาคตพอคิดว่า
นี่เถียงนานะไม่ใช่บ้าน
ไม่ใช่บ้าน อันนี้ในอนาคตพ่อว่าพอจะทำคอนเทนต์อะไรดี
ยังนึกไม่ออกอะตอนเนี้ยไม่นึกอะไรเลยชีวิตไปวันๆก่อนทำงาน อยู่กับไร่กับนานี่แหละ
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนานะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นไร่มัน แล้วก็ไวๆนี้ก็จะเอาพวกต้นมันออกมา ตรงนู้นเผาถ่านไว้อยู่นะครับตรงนี้เป็นน้ำเจาะบาดาลนะฮะ คิดว่านะครับผมอนาคตจะทำคอนเทนต์กันเรื่อยๆนะครับผมอาจจะรังสรรค์ผลงานอะไรออกมาเรื่อยๆ คืนนี้นอนนาคิดว่านะ คิดนะ คืนนี้นอนนากะว่าจะทำอาหารโชว์ซะหน่อย เราจะเจอกัน EP 2 ถ้าคืนนี้มานอนนะ จะมี EP 2 ใครชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยเด้อฝากกดติดตามป๋าตู่ไว้ด้วยนะฮะ
อ่ะหนึ่งเป๊กจัดไป
น้ำมันรำข้าวยิ่งกว่าโกเมก้าอีกกัน <laughs> น้ำมันรำข้าว
ก็ดีเจริญอาหาร
อันนี้ปลาห้วยเนี่ยไม่ได้ซื้อเลยนี่ เอาหมดหัว บ้างจากลา <laughs> เอาโอเคครับผมไว้เจอกันEP ต่อไปนะครับผมใครชอบใครอะไรก็ติดตามไว้เด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินก่อน <laughs>